แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอเนี้ยมันจะเว้นเยอะทำไมนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ก็คือประมาณ2เล่มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันมีให้ผมไม่ได้บ่นแน่
Mangalogy Club。
สวัสดีครับ พบกับช่อง Mangalogy Club กับรายการน้องๆมีพัสดุมาส่งนะครับ ผมวันนี้ก็มีกล่องพัสดุกล่องหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งมาครับ และแต่อันนี้คือสั่งมาตั้งนานแล้วนะครับ เขาเพิ่งมาส่งนะครับ กล่องนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งกล่องที่ผมให้ผมเสียทรัพย์ได้เลยนะครับ บนกล่องนี้ก็มีว่ากรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมสินค้านะครับ ก็คือถ้าหากไม่มีวิดีโอนี้ยืนยันทางสำนักพิมพ์เขาก็จะไม่อนุมัติให้สิทธิ์นะครับ ผมเลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไหนๆก็ถ่ายแล้วเอามาทำคลิปด้วยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากล่องเนี้ย จะเป็นสินค้าอะไรนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ ใช้มีดก็เหมือนเดิมครับระมัดระวังนะครับผม อันนี้ผมสั่งจากร้าน Munich Book นะครับ ทุกคนก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้นะครับผมก็เป็นร้านประจำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมทิ้งใต้ลิงก์ description ให้นะครับผม โอ้ ห่อพัสดุมาดีเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ข้างนอกจะเป็น bubble นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับเขากันแบบพวกกล่องมันจะบุบนะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือมุมใกล้ๆนะนี่คือส่วนข้างหน้าครับ ข้างหน้ามันจะแบบเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือเป็นลายด้านข้างนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นลายข้างหลังครับผม เป็นฮิคารุนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นลายด้านข้างอีกนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็น อีกหนึ่งผลงานของผู้วาดเดนโนครับ อาจารย์โอปตะนะครับ เรามาแกะซีลดูไหมครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือองค์โดยรวมของ box set ของ ฮิคารุเซนโกะนะครับ นี่คือการเปิดข้างในก็จะเป็น แต่ด้าน นี่ก็จะเป็นหน้าต่างการเปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นฮิคารุหรือว่า ผมก็ยังไม่เคยอ่านนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นคู่แข่งของฮิคารุนั่นเองนะครับ โอเคครับ ผมและนี่ก็มี อะไรเนี่ยน่าจะเป็นของแถมนะครับ แล้วก็เว้นไว้เยอะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะเว้นเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ2แถบนิ้วได้เลยนะครับ ซึ่งมัน ผมเข้าใจนะครับว่าการเว้นอย่างนี้มันคือ การหนังสือมันฟูนะครับ แล้วมันก็แบบมันจะแน่นเหมือน ไอชิวนะครับ นี่ครับไอชิวมันก็จะ แน่นอย่างนี้เลยนะครับ คือแบบแน่นมากเลยนะครับ ก็คือเนี่ยอย่างผมอ่านถึงเล่ม19ใช่ไหมครับ หยิบทีคือแบบแน่นมากเลยครับ เวลาผมอ่านนะผมก็แบบ เก็บใส่ซีนเหมือนเดิม เนี่ยอย่างเล่ม18อย่างเล่ม18ใช่ไหมครับผมอ่านแล้วผมก็จะเก็บใส่ซีนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เก็บนี่คือหนังสือฟูปุ๊บเก็บใส่บล็อกไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน โอเคครับมาพบอีกกล่องหนึ่งนะครับที่ผม เพิ่งส่งมาถึงเมื่อสักครู่นะครับก็เลยคิดว่า เพิ่ง ถ่ายคลิปอีกกล่องหนึ่งไปแล้วก็ว่ามาเอาฟุตมารวมกันดีกว่านี่คืออีกกล่องนะครับที่ผมสั่งมาจากร้านมิวนิกบุ๊กนะครับจากเชียงรายนะครับหากใครที่สนใจมังงะนะครับลองไปกดไลค์เพจมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description นะครับซื้อเยอะลดเยอะนะครับร้านนี้ใจดีมากเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับผม โอเคครับร้านนี้การันตีอยู่แล้วครับแพ็คดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติดูดิดูสิครับเขาก็ยังมีกล่องแบบกันกระแทกมาให้นะครับส่วนข้างนอกก็จะเป็น bubble นะครับแต่เป็นโฟมอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบที่แบบว่าเขากันพวก บล็อกหนังสืออะครับ ในนี้ก็จะเป็นไม่ใช่เป็น bubble แบบว่าเป็นอากาศอัดนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบฟองน้ำแบบ เป็นชิ้นเลยนะครับเป็นแผ่นนะครับแต่ขออนุญาตแกะครับว่าข้างในจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเรื่องแรกก็เป็นก่อรักไวยใสนะครับเป็นเล่มที่3นะครับเพราะว่าผมมี1 และ2ละเรื่องนี้ก็เป็นรักกีฬานะครับก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับต่อไปนะครับก็คือ แชงกิล่าฟอนเทียนะครับ เป็นเล่ม3นะครับก็จะมี อีกแบบหนึ่งก็เป็นเล่มขาวก็คือนิยายส่วนนี้เป็นมังงะนะครับสนุกมากนะครับหน้าปกตอนแรกๆมันไม่ค่อยน่าอ่านนะแต่ผม พอได้อ่านไปก็สนุกมากเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือลุ้นนักรักของยายตัวประกอบเล่ม5นะครับคือผมมีเล่ม3 4เฮ้ย1 2 3 4แล้วมันสนุกมากนะสายรัก comedy มันไม่เชิงว่ารัก comedy มันเป็นรักโรแมนติกเลยนะครับสนุกมากครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับต่อไปเล่มสุดท้ายนะครับก็คือ Dead Dead Demon นะครับผมเป็นเล่ม4นะครับของอาจารย์อีมิลอาซาโน่นะครับผมว่าดีไซน์ของเล่มนี้ก็เท่ดีนะครับผมก็มีผลงานของอาจารย์อาซาโน่เกือบครบละยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีอีกหนึ่งพัสดุนะครับที่ผมจะแถมให้นะเพราะว่ามันเพิ่งมาตอนที่ผมกำลังตัดต่อคลิปนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆละก็เอามาใส่ในคลิปเดียวกันเลยแล้วกันนะครับนี่ก็คืออีกกล่องหนึ่งนะครับที่ผมสั่งมานะครับไม่เชิงว่าสั่งนะก็เหมือนแบบผมไปประมูลมาแล้วผมก็ได้ประมูลมานะครับผมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะเล่าทีละอย่างครับ ก็คือตอนนี้ที่ผมมาประมูลที่ผมไปประมูลมานะครับ ก็มี Initial D นะครับ เล่ม 43 44 40 45 นะครับ ก็คือเล่มตั้งแต่ 40 เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นเล่มที่หายากนะครับ แล้วก็ไอ้พวก 43 และ 44 ผมประมูลได้เล่มละ100 บาทนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยที่จริงโดนประมูลก่อนหน้านั้นแล้ว 120 บาท แล้วผมไปประมูลไม่ทันครับ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนจะไม่เอาแล้ว ผมเลยไปขอซื้อต่อเขานะครับ สภาพนี้ดีมากเลยนะครับ เป็นอาจารย์ที่วาดคนไม่สวยแต่วาดโน้ตโคตรสวยเลยนะครับ ก็ตอนนี้ที่ผมมีนะครับ Initial D ที่ครบๆนะครับสักครู่ครับ อันนี้ก็คือแบบมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งอยู่ในแพ็คนะครับ มีประมาณ 39 เล่มนะครับ แล้วประมูลอีกมาอีกเป็น 3 เล่มเหลือขาดอีกประมาณ 40 41 42 46 47 48 เดี๋ยวไปชมช่วงท้ายได้เลยนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็เปิดมังงะเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือมี 2 กล่อง มีกล่องใหญ่ 1 กล่อง แล้วก็กล่องเล็ก 1 กล่องนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมน่าอาจจะทำคลิปรีวิวเต็มๆของฮิคารุเซียนโกะนะครับ แล้วผมก็จะหาข้อมูลให้ด้วยนะครับว่าฮิคารุเขาได้รางวัลอะไรบ้าง เขามีรางวัลอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเป็นผู้วาด Death Note นะครับ จะหาเวลามารีวิวเรื่องนี้ด้วยนะครับ แบบเต็มๆเลยนะครับ หากใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอเนี้ยมันจะเว้นเยอะทำไมนะครับ คือว่ามันเยอะมากเลยนะครับ ก็คือประมาณ 2 เล่มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันมีให้ผมไม่ได้บ่นแน่ใน EP ต่อไปนะครับ ก็คือมึงจะเว้นเยอะทำไมเนี่ย เจอกันนะครับ